FUN UN YONG สวัสดีความสนุกค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง FUN UNยอง สวัสดีความสนุกค่ะ สาระดีๆวันนี้เป็นสาระดีๆเกี่ยวกับสะตอมาฝากกันค่ะ สำหรับคนที่ชอบทานสะตอ มาฟังกันนะคะว่าประโยชน์และสรรพคุณของสะตอเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ไปฟังกันค่ะ สะตอเป็นผักพื้นบ้านของชาวใต้ มีกลิ่นที่รุนแรงมาก นิยมใช้ประกอบอาหารในแถบภาคใต้ รับประทานได้ทั้งยอดอ่อนและเมล็ด ทานแกล้มกับน้ำพริก ผัดกะปิสะตอ แกงป่า ผัดเผ็ด แกงกะทิ แกงส้ม แกงคั่ว และยังมีประโยชน์อีกมากมายที่คุณควรรู้ สิบ ประโยชน์และสรรพคุณของสะตอป้องกันได้สารพัดโรค หนึ่ง สะตอมีวิตามินแร่ธาตุหลายชนิด แคลเซียม ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน บี สาม สอง สะตอช่วยขับลมในลำไส้ เป็นการกระตุ้นให้กระเพาะอาหารและลำไส้ทำงานได้ดี ขับลมในลำไส้ออกมา สาม สะตอช่วยป้องกันหลอดเลือดอุดตัน ลดอัตราเสี่ยงในการเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ และโรคเส้นเลือดสมองอุดตัน สี่ สะตอช่วยลดความดันโลหิต เสริมสร้างการทำงานของหลอดเลือด ช่วยบำรุงหลอดเลือดและหัวใจให้แข็งแรง ห้า สะตอลดน้ำตาลในเส้นเลือด จึงเป็นอาหารที่เหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน หก สะตอมีใยอาหารสูง ช่วยกระตุ้นการบีบตัวของลำไส้ ทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น จึงช่วยป้องกันโรคริดสีดวงทวาร ป้องกันโรคมะเร็งลำไส้ เจ็ด สะตอช่วยบำรุงสายตา แปด สะตอช่วยทำให้เจริญอาหาร สะตอมีฤทธิ์ช่วยกระตุ้นความรู้สึกอยากอาหาร และยังช่วยให้น้ำย่อยในกระเพาะอาหารทำงานได้ดีขึ้น เก้า สะตอช่วยบำรุงไต ช่วยในการขับปัสสาวะ แก้ปัสสาวะปวดขัด แก้อาการปัสสาวะกระปิดกระปอย สิบ ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียและเชื้อรา ข้อควรระวัง สะตอมีกรดยูริกสูง ผู้ที่เป็นเกาต์ไม่ควรรับประทาน เพราะอาจไปสะสมตามข้อต่างๆได้ จนทำให้เกิดอาการอักเสบ วิธีดับกลิ่นสะตอ รู้ไว้เกรงใจคนข้างๆ ดับกลิ่นปากหลังจากทานด้วยหมากฝรั่งหรือลูกอมที่มีส่วนผสมของสมุนไพร ผักผลไม้ช่วยดับกลิ่นปากจากสะตอได้ค่ะ เช่น ส้ม แอปเปิ้ล ใบสะระแหน่ ใบผักชีฝรั่ง ดับกลิ่นสะตอด้วยการทานมะเขือเปราะตามสัก สองสาม ลูก หลังจากทานสะตอก็ช่วยได้ค่ะ กินสะตอพร้อมกับข้าว ถั่วฝักยาว โดยสะตอหนึ่งเม็ด ให้กินถั่วฝักยาวท่อนเล็กๆควบคู่กันไป จะช่วยลดกลิ่นสะตอได้ค่ะ ทุกวันนี้สะตอไม่ได้เป็นที่นิยมแค่ในเฉพาะภาคใต้อีกต่อไป แต่เป็นที่นิยมทั่วทุกภาคในประเทศไทยและไปไกลถึงต่างประเทศด้วย ถือเป็นพืชเศรษฐกิจกันเลยทีเดียว
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ กดปุ่มติดตามแดงๆข้างล่างเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย